ตอนนี้เดินทางฮอด เวทีทำการแสดงแล้วครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้อยู่ บ้านโคกศรีตำบลโคกศรีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ทางไปวัดพระธาตุคำแก่นบูเวที ครับก็ครับเวที อันนี้ FC แม่มาถาแล้ว แม่ขึ้นมาตะเวนเถอะอยู่บ้านไหน
อยู่ในขอน
ฮะ
แม่อยู่ไกลกัน แม่อยู่ไกลอยู่ในหม้ออยู่ในหม้อ
โอ้มาแตะทางบ้านโนนม่วงพุ่นติ
จ้า บ่ได้ดอก
มาตะเวนเถอะ
นี่ยังว่ามาเด็กอยู่นี่
ว่ามันสิ3 ทุ่มมันบ่2 ทุ่มเขาก็มีเสียงแล้วนี่
ถ้านางไม่มีอะไรนางก็จะ เตยลาจนจบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตะเวนแท้มื้อนี้
มาแต่เวงได้อยู่ไกลนอนอยู่ไกล
แม่นบ่
นอนอยู่ไกลนี่
เมื่อคืนก็ไปบ่แม่นบ่
ครับมันก็คือไป
เพิ่นบอกว่ามื้ออื่นน้องค่ายก็ไป
โอ้ไกลอยู่ดิถ้าบ่
เอาผมอยู่อุดรไหม
ฮะ
ผมอยู่อุดรเนี่ย
เพิ่นอยู่อุดร
บ่
ไปท่าบัวสิว่าไกลคนนี้ <laughs> ถ้ากรุงเทพยังไปเนาะ
เอาบ่เพีย หมอชิดหมอชิด
ถ้ากรุงเทพยังไปเนาะ
หลังคนมากินข้าวกินน้ำทาแล้วครับ
ไปที่เป็นนี่ละ
โอ้แม่เรามานอนทาแล้ว
เมียนเนมนอนด่าแล้วแม่นอนด่าแล้วเนี่ยมาเล่นเด้อแม่ว่า
เนี่ย โอ้ทางนี้กินข้าวแล้วทางนี้
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเด้อกินน้ำกัน
เอาเลยครับผม
ติดตาม
กินจังซี่แหละเนาะมันจังแซ่บเนาะ
จ้าแซ่บข้าวกับหมอลำ ผู้จัดการเดียว
ถ้าเจ้าใหญ่มองตัวนี้ เจ้าใหญ่มองเนาะ ขี้ไก่แม่งหันไม่เอาคือเห็นเวทีจะขวาง
หาบ่เห็น
เออเลี้ยวกลับมา
เดี๋ยวมันจะทำคนแต่
โอ้เวทีจะมันใหญ่ให้ เฮ็ดหยังนี่อาจารย์นี่เฮ็ดหยังนี่
ให้พี่น้องเบิ่งแสงสีเสียงเลยแม่นครับ
ไล่สดทาบุย
แสงงามครับสุดยอดเลย จำไม่ดีปีนไฟเนี่ย แกกับขึ้นเวลาแกมันขึ้นมาเดี๋ยวพวกงู
ยังไงมาเลยบอกเราดอ
ไผนี้จากกันเมื่อคืนนี่
ฮะ
คนว่าคนเสียงใหญ่ของใหญ่ได้อาจารย์ แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
เอาสีผมคือเป็นสีนี้มื้อนี้ เมื่อวานนี่เป็นสีนี้อยู่บ่
คนว่าคนเสียงใหญ่ของใหญ่ได้อาจารย์
แสดงว่าเจ้าตาลายแล้ว
แม่นอยู่ที่เนาะ
อะไร อ๋อคนเบิ่งหลายแถบเป็นหมื่นตัวนี้
เหมือนจะได้เขาก็ขึ้นไล่ได้3 นาทีได้ไหม3
บ่
นาทีหมื่นกับโพดผู้
ช่องไหนเนี่ย ช่องเสียนนท์
ช่องเสียนนท์เสี่ยวบอสโจลำเพลิน
โอ้
Official นี่แหละ
บ่ขึ้นหรอกคันยัน
บ่ขึ้นหรอกสนะ
เอาตั้งแต่อันวงซะเราบันเทิงศิลป์เขาก็ไปมันหัวหน้าวงแม่หนาใหญ่ก็หัวหน้าวงอีกเขาลูกขึ้น เพียงได้เจ้บ่เนี่ย
โอ้เครื่องเสียงก็ดังดีใช่ปะ
ฮะ
แบบ
โอ้
มันก็ดังพอดีบ่นั่น
เล่นดีมือเล่นดีมือเปิดวงหมู่เจ้า ไปเบิ่งอยู่ไปฟังมึง
คือว่าไปหาเนี่ย
บ่มีอันฟังเบิ่งนอนฟังตีห้ามื้อนั้น
โอ้ โอ้ยเนาะ
เล่นดี
เวทีก็สวยแต่ว่ามาเวทีแบบนี้ล่ะ มันคือ อันทันสมัยดีมันคือลำนาเลยพุ่น
สองประมาณ2,300นี่ล่ะขึ้น เออเดือน2,300
แค่ได้กล้าไปลงหนองเรียสนอกผู้จากผู้จากผู้ใดพาไปลง
โอ้ยอยู่บ้านของกอยยัง พญานนท์ไหม
โอ้ย
คันสิมาเล่นบ้านของกอยหามาวนโรบันโคท่านี่สิได้3,000 4,000อยู่
แม่นอยู่
อีหลี โอ้อันนี้กับกอยก็บอกแล้วดีว่าคือว่าไปเล่นบ้านวัดคำเลี้ยงนี่
คัน หาเรื่องโลกเลยบัด
เมื่อ เออมันต่ำกันเขามันบ่ คันคำเลี้ยงโอกาสได้3,000เตอเด็กหน่อยพี่เทอมดีเจตอนนี้ เด็กหน่อยพี่เทอม
นี่กับปีเทอร์เมื่อนี่อีไรนี่
แม่นเด็กหน่อยพี่เทอม ถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกมื้อนี้
ได้กี่ไร่กันได้กี่ไร่ละสาม หลักสามละ3,000คนละได้กี่ไร่อันสาวหน่อย
นี่ครับ เจซี
พี่น้องวันนี้ว่าพ่อป้าป่าเดียว
ตลกเบอร์หนึ่ง มื้อนี้มาดูแลมื้อนี้เป็นผู้จัดงานเด้มื้อนี้
ผู้จัดการนะ
เออเป็นผู้จัดการสนามแม่นบ่
คือพ่อถ้าไม่มีสมัยได้ขีดแล้วกับกูเนี่ยโอ้
เออ
มันก็สิดีบูเอฟที่ท่านนี่สร้างซ้ำสูงท่านกันนวลกับสิมาพี่ล่ะ ท่านนี่
ก็ได้อยู่ดอก บ้านนี้เพิ่นก็เบิ่งหมอลำอยู่เบิ่งบ้าน หนองบัวน้อยบ้านหนองพานนี่ เดี๋ยวยังมาหา เอาแต่ว่าอากาศดีแห้งเลยมื้อนี้ ขึ้นจืดแห้งเมื่อคืนนี่ จืดฝนตกยามเว้น น้ำซี่เป็นตามาบ่ปีนี้
พบ EDM ไปเพิ่นได้เบิ่งเมื่อใดเดี๋ยวพาถามอาจารย์พบครับต้องกดดันนะ เมื่อใดพี่น้องจะได้เบิ่ง EDM สัญญาพี่น้องดู กรุงเทพ
กรุงเทพจ้ะ
กรุงเทพเนาะ
แม่น แล้วเฮ็ดใหม่ก่อนเพราะว่าอันใส่ปีที่แล้วมันสิเก่าแล้วนะเขาเคยเห็นแล้ว
โอ้
ต้องเอาใหม่ๆ
แต่ว่าอันนี้ให้ใส่ ATM ไปก่อน
แม่น
พี่น้องจำดีขนาดนะบ่แม่นว่าฮอดมือกรุงเทพแล้วจิบ่มีข้ออ้างว่าอันนั้นอันนี้มันเป็นน้ำอันนั้นจังซั่นจังซี่บ่ได้เด้
อืม
บ่ได้เด็ดขาด
บ่ได้ต้องเฮ็ด รับปากไปแล้วเด้
รับปากพี่น้อง คันฮอดมือกรุงเทพพี่น้องบ่ได้เห็นนี่ต้องคอมเมนต์ว่าทวงเลย
โหดด่าเลย
โพสต์ด่าเลยท่าน ได้ไหม
ได้นนเหรอ โหดด่าได้เลย เฮ็ดกันนะมันสิลืมป่ะ
เอา EDM เปลี่ยนว่าเพิ่นสัญญาว่า กรุงเทพเนาะ
กรุงเทพครับ
นี่เลยตอนเช็คเช้านี้บอกระบบแสงสีเสียงพร้อม
แม่นแล้วก็สิมีซีนไฟเป็น EDM คือกัน
เอาอาจารย์มอสอาจารย์บินอาจารย์พบ
บ่ ลุงเทียมบ่ต้องเจอกันบ่
แมน EDM ติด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 
เอ อ
เอาไปตีพร้อมบ่
โอ้บ่
ไปอยู่ได้มาเต้นอยู่พี่เด้
ฮะ
บ่เพิ่นเป็น ส
เอาสักโอ้มือไฟไปเอาไปนะ
องคนนี้เพิ่นมืออาชีพไปดอกเพิ่นทีมเวิร์กอยู่เพราะว่าเห็นเหลืออยู่ตะวันแดงขอนแก่น
อ๋อสองคนนี้ไอ้พวกกับเบน
เออ
มันมีหุ่นส่วนอยู่นั่นด้วย
มันเป็นหุ้นส่วนจ้ะตะวันแดง
กำลังซ้อมเพลงน้อง ปอมแปมครับ แกะเพลงใหม่ทั้งท่าเต้นแล้วก็นักร้อง
วัดจริงๆหลังโซโล่หน่อย หลังโซโล่เดินลงมาได้นะนักร้องอ่ะ ใช่
ถ้างั้นก็เต้นจบปุ๊บก็เดินลงไปเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่ะขออีกรอบหนึ่งจ้า
บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ ปลอดฟ้าปลอดฝนครับบรรยากาศโล่งแจ้ง อากาศกำลังสิเข้าหน้าหนาว
โอเคค่ะ